สวัสดีครับ เกษตรหลังบ้าน Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปพิเศษครับ ผมจะ ไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรหรือว่าการทำประมงนะครับ วันนี้ผมก็ จะพาทุกท่านไปทำกับข้าวครับเลยเก็บผักสวนครัวหลังบ้านครับทำกับข้าวกินเองครับ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะก็ร้านค้าร้านอะไรก็ ปิดหมดแล้วนะครับผม ไม่มีร้านไหนขายกับข้าวเลย ก็เลยต้องทำกับข้าวกินเองนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักมาทำกับข้าวกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันหลังสวนแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเก็บใบกะเพรากัน ก็ หลังจากเก็บใบกะเพราเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในครัวกันแล้ว ก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับผม น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ก็น้ำตาล ช้อนหนึ่ง สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราเลย ไป ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกะเพราโควิดของผม ก็ เดี๋ยวลองไปกินดูกินได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ ไปกินกัน เราก็มาลองชิมกันแล้วนะครับ ก็รสชาติเป็นยังไงเรา มาลุ้นกัน ครับผม ครับก็รสชาติก็ ผัดกะเพราแล้ว เพราะว่า เผ็ดไปหน่อย คราวหน้าทำต้องลดพริกลงแล้วก็ ผมขอจบปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้า ชอบถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ